มัน
มาคนเดียวบ่
บ่บ่รถนี่
อ๋อเฮ็ดหยังอะน่ะ
ก็วันไปแท่งน้ำนี่
โอ้ ไปแทงน้ำ บ่ได้เผ็ดบ่
นี่
สิหวานๆแม่นบ่
สื่อมันมาม่า
สิหวานๆหอมๆบ่
โดย
อืมแซ่บแม่นว่าก็มักรสนี้
โดย
บ่เผ็ดปานใด
เมื่อคืนนี้เขานอนเจ็บหู
อืมเจ็บหู
โดย
เป็นหยังยังเจ็บ
เจ็บปักแห้งเลยเมื่อคืน
เออว่ามีหญ้าว่าแมงไม้เข้าบ่
โดยนี่มันขวัดอยู่นี่
ยังบ่ออกอยู่ ยังเจ็บอยู่บ่เดี๋ยวนี้
โดย
เฮ็ดอะไรซะเอาน้ำเหล้าใส่ ให้หมอไปส่องเบิ่ง
ให้ย่าส่องเบิ่งย่าก็บ่เห็นหงบัดนี้
ถ้าบ่นั้นเพิ่นก็ เอามีดแถและปาดใบหูออก
ก็บ่หง
เมียงตาตีย้านบ่
โดย
โอ้ยย้านอิหยังใครละปล่อยมันกัดแก๊ดแก๊ดอยู่ห่ะ กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอสนวนบ้านป่าคือเก่าคือเดิมเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย อ่ะมื้อนี้ก็คือว่าทางสนวนก็คิดในใจว่าสิบ่มาเนาะเพราะว่า เจ็บท้องพ่อพี่น้องเอ้ยเจ็บทรมานเนาะ ตั้งแต่น่ะกินป่นปลา อ่าน้ำน้อง น้ำน้องสมโอเมื่อวานนี้พ่อพี่น้องเอ้ย กินเข้าไปจักพักหนึ่งเนาะประมาณรอบบ่ายเนี่ยรู้สึกปวดปวดแต่ว่าบ่แห้ง อ่าออกสีร้อนๆปวดปวดพี่น้องเอ้ย ก็จนฮอดอ่า กลางคืนเนาะตอนแลงก็ยังบ่สวงบ่หาย กินยายังยังลงไปก็สมอยอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ได้เลิกดื่นก็สอดเมื่อมาก็เจ็บปวดคือเก่าเนาะ ก็เลยว่าสิบ่ได้มามื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็เลยว่าคิดย้านช่างเพิ่นรอคอย อ่าเพราะว่าทางสนวนนัดหมายทางเพิ่นว่าสิไปเบิ่งอ่าทางบ้านน้องมอยให้เนาะเพราะว่าประตูอ่าเข้าหรือว่าปิดบ่ได้พี่น้องเอ้ยประมาณนี้แหละ ก็เลยว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์เนาะอ่าทางน้องเพิ่นก็หยุดการทำการเรียนทางสนวนก็เลยว่าสิพาช่างเพิ่นไปเบิ่งให้ เพราะว่าเป็นทางพ่อใจดีเพิ่นอ่าได้แนะนำมาว่าให้ไปเบิ่งบ้านน้องมวยให้แหน่ว่าซั่นเนาะก็เลยบอกเพิ่นทางพ่อเพิ่นก็เช่นกันว่าเป็นวันเสาร์เด้อว่าซั่นทางเพิ่นสิไปเบิ่งให้เนาะ อ่ะไปพี่น้องเอ้ยก็เลยว่า กินหืดกินยาแล้ว ก็รู้สึกอ่าไข้แน่เนาะก็เลยขี่รถมา ก็คิดอยู่ถ้าว่าถ้าสนวนเจ็บแฮง ก็สิขับรถเมื่อบ่ได้พี่น้องเอ้ยเคยเป็นอยู่บาดหนักๆเนาะ แต่ก็พังเบิ่งเอาเหืออายามากินน้ำแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย อาจังใดพวกเราเข้าไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นได้ปูหน้าห้องน้ำได้บ่ได้ว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เวียกงานเพิ่นก็ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย อาจังใดก็ไปเบิ่งไปชมกันเนาะโดย อืมพี่น้อง ถือว่าสร้างเพิ่นเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วนี่เนาะ
โอ้ยสบายดี
อืมสบายดี
สบายดี
ไรเรียบร้อย ฮะ
เนี่ยนะ
เรียบร้อยแล้ว
อืม
อืม
ตัว
โอ้ตาทางสร้างปู อ่ะห้องน้ำได้บัดนี้ สบายดี
โอ้ยสบายดี
ตื่นสวยเนาะเพื่อสิมาฮอดเทพจ้างตุนภูแล้ว <laughs> ยังจะแก๊ส แก๊สสุดท้ายบ่
บ่ลงเก็บหนึ่ง
โอ้ได้หลายเติบเนาะ ผู้ฮอดคงพี่บ่
หกประมาณ
โอ้พอดีงามเนาะ ทางในห้องน้ำได้ติดแล้วบ่
ยัง
อืม ยังบ่พอประมาณเท่าไหร่ สองสามแผ่นมาสร้างว่าบ่นะ โอ้งามแท้สมโอนี่ อืม งามอีหลี
ก่อนนี้
ฮะ
ก่อนนี้
ก้อนหิน ก้อนหินยังสิไปงามแบบนั้น
เออ
เออเว้าผิดเด้อเจ้า ก้อนหินก็เหยียบบ่ได้แล้วมันเจ็บตีนน่ะว่า อืม
เกมลง
มาคนเดียวบ่
บ่บ่รถนี่
โอ้เฮ็ดหยังอะน่ะ
ก็วันไปแข่งน้ำนี่
โอ้ ไปแทงน้ำ
โอเค ข้าวแม่ข้าวมันเป็นยัง เอาเลยบ่เอาเลย แม่ขาดไปเลย
เอ้าเอ้าเอ้ามาหน่อย
เหยียบอย่างสบายเลย ระวังจะแลนแลนปึ๊บปึ๊บปึ๊บเตะ ปึ๊บแอะ
<laughs> ไปเบิ่งทำเป็นตู้เฮ็ดหยังน่ะ
ต้มปลา
เออฮะ
ต้มปลา
ต้มปลา
โดย
อืม ปลาอีกแล้วมีตัว ปลาหยัง ปลาคอกั้ง
ปลาดุก
ปลาดุก
ปลาคอปลาคอ
สบายดี โอ้ยแม่ตู้เอ้ยคิดว่าสิบ่ได้มามื้อนี้ เจ็บท้องเบิดคืนตั้งแต่ ติไปกินป่นปลาแม่ตู้ <laughs> เอากินแล้วก็ ช่วงบ่ายๆได้หุ่มๆ บ่ได้นอนเบิดคืน
หวาน
ป้าสอดเมื่อมายังเจ็บยังปวดอยู่ทรมานแท้นี่ว่ะ กินยานำลงนำลงนำลงบัดนี้ ว่าตื่นป่นปลาบ่ว่ะ
บ่ได้กินจักเทื่อบ่ปน
บ่
อืมย้านอยู่ย้านตื่นปนปลา <laughs>
โอ้พิษบ่แม่ตู้ถ้าเราบ่เคยกินก็
ก็ ก็แล้วแต่โอ้
อืม ปวดแท้ปวดว่าปวดนี่แหละปวดเฮาท้องน้อยเฮานี่ได้ปวดแล้วก็แสบเกี่ยวขึ้นมา อ่ากลางหลังแม่ตู้เอ้ย บ่เกี่ยวเป็นไข้หลังบ่ฮะว่า
พอน้อยไปกินผักกินหญ้าหลายก็เจ็บ เจ็บแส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 บ
เจ็บเอิกพี่บ่
แม่นเจ็บ
เคยเจ็บได้อยู่นี่กะนี่ๆๆๆ
บ่ หูเป็นยำหยังหูปอดบ่หรือว่า
เฮาก็บ่ฮู้ยาวได้เจ็บแบบ
เจ็บแสบแสบ
เฮาละว่าเลือด ไหลเวียนบ่ดีเฮาว่า
แล้วก็แสบแสบแล้วมาก็มาใส่สลัง
อืมจะเป็นคือเฮาอะนี่ กิ้งเกอะกิ้งเกอะเมื่อคืนนี่โอ๊ยตายโลดว่าถ้าขึ้นแฮงนี่ว่า
แต่กินผักกินหญ้าเนี่ยค่ะอยากอยู่หากินหลายมื้อเจ็บแสบ
อืม บัดนี้ว่าสิบ่มาว่าย้านช่างเพิ่นอันนั้นแหน่เพราะว่านัดหมายเพิ่นว่าสิ ไปให้เพิ่นไปเบิ่งอันน่ะเรือนน้องหมวยแหน่หั้นนะ
โดยคือว่าไปแล้วบ่วานนี้คือว่าไป
ไปแล้วบ่
คือว่าไปแล้วชวนกันไป
อ้าวจักได้ซะเราบ่ได้ถามเพิ่น ไปเบิ่งตอนแลงบ่
แม่นเลิกตัวนี้แล้วก็ไปเขาก็แล้วตัวนี้ตะเวนเด้
อืม
ตัวเงินน้องมวย มันเป็นอะไรกันล่ะ
กินน้ำ
แล้วก็มาแล้วก็ซื้อยาซื้อหยังมา กินน่ะคือคือไข้ๆแน่พอดีอยู่ยากนะห่มห่มปวดพอดีอยู่ยากเราปวดเอวปวดหยังหั้นน่ะ
เออแล้วก็กลางคืนมาก็มาเจ็บสันหลังมาใส่เออเจ็บเอวไหมมาใส่อันหมองนี่
อืม อืมๆ
พลิกได้ได้ก็เจ็บพลิกไปได้ได้ก็เจ็บบัดสิเช้าจักไปทางใดบัดนี้โอ้เจ็บหูบัด
อืม อืม
เอาอีกแล้วเด้อป่าน <laughs> ยังอยู่น้ำนอนว่าแมงไหม้เข้าหูลูกจังไตเข้าหู
ส้มโอบ่
แม่
อืม
เรียกว่าเพิ่นเอาออกแล้วสนอกแต่บ่แรงจักเอาหาน้ำสันพดบอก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 เพิ่นว่าเพิ่นเจ็บนำมื้อนี้เอายาหม่องทา
ออกแล้วบ่บัดนี้ อืม อืม
เอาเอาหยังเอายาหม่องใส่สำลีแล้วก็อุดหูเนี่ยข้างนั้นข้างนี้
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นหูหนวก
เอา <laughs>
เลยว่าฮอดแต่หูหนวกเดี๋ยวเราเขาก็ก็เจ้าส่วนนั้นแตะเต็ดกระโมนว่าเออได้หั่นตัว <laughs> น้อยว่า
อืม
เจ้าว่าเอาน้ำใส่คืนนี้เอาบ่ได้ใส่น้ำเกลือ
พากันกินยังซะ
กินมี
อืม
นั่นได้ยินเฉย
อิหยัง
ยาหูกูดียาว
ยันตึงน้ำนี่ก็ยันแมงไหม้ตึงหั่นแหละ
ได้ออกบ่บัดนี้
บ่เห็นยังบ่เห็น
อืมเดี๋ยวบ่ได้เจ็บติ
จักถามว่าบ่ได้บ่ได้เจ็บบ่โอ้เจ็บบ่เดี๋ยวนี้เจ็บบ่หรือมันไต
มันไต่อยู่
อ้าว
มันขวัด
เดี๋ยวนี้เด้
แม่
เอาสำลีปั้นออกล่ะ
มันอยู่ในอยู่
เออสำลีปั้นเอาเดี๋ยวมันก็ออกสำลีมีบ่
มีอยู่
อืมสำลีน่ะปั้นแล้วมันก็ติดน้ำสำลีออกมาโลดหมดน่ะ
จะมี คือว่า จะว่าเพิ่นเฮ็ดมึงเห็นโตแบบใดบ่เอเลาะเลาะคืน
ตัวดำๆ
ใหญ่บ่
บ่แม่นเหาบ่
อยากมือใหม่แล้วเบิ่งโทรทัศน์ก็
เออ
เอาอยู่สิ
คือว่าซึ้งแท้เนาะ
แล้วเบิ่งใหม่แล้วมันก็บินมามันก็ตกเลยผมก็พอผม
ยังมาออกอยู่เดี๋ยวนี้นะ จะบ่ได้ใช้น้ำยาอันล้างหูบ่อืมมายังอันนี้ของไผอันนี้เต็มอยู่อันนี้มายังอันนี้มันตู้เอามายังนี่
เอามาเมียนให้อันเจ้าทักคอยให้
อืมปล่อยยังล่ะบัด
ทักคอยอันใหม่เขาโคตร
เนาะส้มโอสร้างว่ามันตู้อืมผักปล่อยซั่นตู้สร้างเต็มอยู่นี่ก็แซ่บบ่
และ
มีเมนูมาให้บ่นี่
โดย
เอ้ารสนี้บ่ซะ
โดย
อืมก็แซ่บแหล้วนี่เนาะคิดว่าต้มยำเข้มข้นเออเพิ่นว่าบ่มีต้มยำเข้มข้นมันน่ะเนาะก็เลยเอาตัวนี้แม่นแล้ว
มาม่าตัวนี้นะ หึ
สิงคโปร์บ่
บ่แม่น มาม่าซื้อมัน
อืมชื่อมันมาม่าแม่น
นะทะเลาะเพียงเทียงอยู่
บ่ได้เผ็ดบ่
นี่
สิหวานๆแม่นบ่
สื่อมันมาม่า
สิหวานๆหอมๆบ่
โดย
อืมแซ่บแม่นวลก็มักรสนี้
โดย
บ่เผ็ดปานใด แล้วเลยบัดนี้อาหารเที่ยง
โดย
อาหารเที่ยงหรืออาหารเช้านี่
อาหารเช้า
โอ้สิบโมงเช้าเก้า พลึกแท้พากันกินสวยแท้
มามาจะดูหนังดิ
อือฮึ อุทัยเทวีบ่ นางหยัง
ของช่อง
นางอันวันเสาร์วันอาทิตย์นะ
โดย
ตอนเช้าช่องเจ็ดแม่นบ่
สองสามสิบเอ็ด
ช่องสามสิบเอ็ด
บางทีก็สองสองเก้า
อืม
สองเจ็ดน้ำบ่มี มีแต่กดน้ำบ่มีหนัง
นี่เขาบ่ได้เบิ่ง
อืม กิน
ไม่นอนกินข้าวมาแล้ว
บ่
เอา ลืม
ลืมกิน
ลืมอ่า
ลืมหยัง
ไม่นอนมาได้กินมี
กินมี
โดย
อ่ะกินกิน เออแม่นว่าก็กินคอนนะได้ไปกินนำ
โดย
จังได้ตื่นนะฮะ ยังมีคือเบิดไวแท้บัดนี้ <laughs>
อืม
เออบ่เอ้ย
เมื่อคืนนี้เขานอนเจ็บหู
อืมเจ็บหู
โดย
เป็นหยังยังเจ็บ
เจ็บปักแห้งเลยเมื่อคืน
เออว่ามียาว่าแมงไม้เข้าบ่
โดยนี่มันขวัดอยู่นี่
ยังบ่ออกอยู่ ยังเจ็บอยู่บ่เดี๋ยวนี้
โดย
เฮ็ดอะไรซะเอาน้ำเหล้าใส่
มันบ่มีนะ
น้ำเหล้าดิ
อันเมื่อคืนนี้
เพิ่นเฮ็ดหญ้าน่ะเพิ่นเฮ็ดหญ้าหิวย่านโทรเพิ่นมาเพิ่นหญ้าเจ้าจะเอาอันนี้บ่
เมื่อคืน
มันยังกัดอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ใส่หูเฮาเพิ่นว่า
โดยมันยังขวัดแกะแกะอยู่
แก๊สน่ะมันเป็นหมดไปจัก
มันขวัดอยู่
มันขวัดอยู่
โดย
เอาน้ำหายใส่ให้มันตาย
เมียหายสลายลบแล้วเมื่อคืนนี้
หายเขาน้อยว่าจะให้หายสิ
ถ้าว่าแมงไหม้มันก็ตายแล้วเนาะ
คันแมงแมงอื่นมันก็ออก
อืม
แมงอื่น
แล้วนั่นก็อันน้ำน้ำยานั่นเด้ใส่หูค่ะ เอาน้ำยาเอา อันตรายเด้ปลาหูหนวกเด้เด้อ เจ็บแฮงบ่คือผู้ดีเท่าเรา
เจ็บแห้งมันปวด
บ่ให้อันนั่นเนาะ บ่ให้หมอไปส่องเบิ่ง
ว่าเลยให้ยาซองเบิ่งยาก็บ่เห็นหงบัดนี้
ถ้าบ่นั่นเพิ่นก็ เอามีดแถและปาดใบหูออก
ก็บ่หง
เมียงตาตีย้านบ่
บาด
โดย
โอ้ยย้านอิหยังใครละปล่อยให้มันกัดแก๊ดแก๊ดอยู่ห่า ไปหาหมอก็มีดแถเพิ่นปาดใบหูออกเพิ่นส่องเบิ่งให้มันเป็นแปลนโลด
หูก็ หูก็มาปิ้งเนาะ
อืมหูก็มาปิ้งแม่ตู้ <laughs>
แล้วก็ยิบเขาคืน
เอาหยิบเข้าคืนว่าพวกนี้ ปาดทิ่มให้หมาแล้วไปหยัง ของเจ้าไปหยังใบหูใหญ่นี่ <laughs> วางดอก <laughs> แกงถิ่มแล้วติโอ้ยแกงถิ่มแล้วว่ะนวลมาแกงถิ่มแม่ย่าว่าไปปิ้ง <laughs> บ่รอดว่ามาหยิบคืนมันสิได้อยู่บ่หยิบคืนน่ะ
เฮ็ดบ่ได้เลยมันจะดีแหละ
อืมอย่ามันเปื่อยมันเน่าหั้นดอกแม่นวลว่า
อันลำบากเลยเนาะแต่ละแรก
หรือว่าเอาหูของเจ้าแทนเนาะ
เอาหูมาหลอดแล้ว
เอาก็เอาเขาบ่ได้อีก
เอ้ามันเป็นหูคนคนเด้เอาเข้าได้นะลองมึงบ่
หูบ่นะ
<laughs> หูโตนเนาะสะโบ
อืม
อืม
น้ำคือกินอยู่แต่ที่
อืม
เพิ่นเบิ่งหนังเพิ่นเพิ่นนอนนอนแล้วแยกหูขึ้นบัด
บ่
ผมเฮ็ดบ่คึก
<laughs> เออเนาะเอากินกิน
แต่ว่าแรงก็เรียกว่าปะนะก็เรียกว่ามันออก
ถ้ามันนั่นก็เอาอันน้ำยาใส่ก็แม่นวลเว้าได้ลองเบิ่งเอามันบ่ออกแลจังอันนั้นไปหาหมอ
กิน
หมอสุขศาลาเด้เพิ่นเชื่อเพิ่นมีไฟเสาไฟสายเยืองเบิ่ง
อืม
อืมเบิ่งสร้างบ้านพี่น้องเอ้ยได้สร้างได้ได้ไปบ้านน้องหมวยบ่เมื่อวานนี่
บ่ไปบ่รถไปวางเอาเช้านี่เด้
บ่
ช่องเบิ่ง
เออมันเป็นอะไร
บ่ได้พ้อเขานะมันจะถามมันบ่พัดเราว่าไล่ก้อนมันซื่อไล่ก้อนมันบ่ตรงหูมัน
โอ
มั้นล็อกบ่ได้
แบบว่าประตูมันเด้งเนาะ
แม่
อาๆๆโอ้
มันจะย้ายไล่ก้อนแหละ
ย้ายใหม่
แต่บ่ได้พ้อเจ้าของเรือนเพิ่นเห็นแต่บ่พัด
อืม เดี๋ยวจั่งทักไปหาเลาสิได้ไปเบิ่งให้เลาอยู่บ่สมมุติว่าเราทักหามื้อนี้
ได้ไปอยู่เดี๋ยวก็ไป
ไปอยู่เนาะ
เออ
อืมเดี๋ยวทักหาอื้อได้หลายเติบได้นี่เนาะสองแก๊สสามแก๊สสามแก๊สปลาย งามไปแบบหนึ่งลายนี่ก็ เดี๋ยวจะทักหาแม่น้องมวยก่อนให้พี่น้องเอ้ย อ้าโตยังบ่อิ่มกันอยู่นี่
นั่นแหละกินเขียวกิน
ยังได้สิเบิดนี่
เขียวกินเขียวมัน
จักจะห่อนี่
สอง
ป้ากินสองห่อพู สมโอเด้ซะ
สอง
สองคือกัน
โดย
ไข่กับสองหน่วย
โอ้ก็บ่กินเสียงกันซะบัดนี้
กินลายก็แต่ว่าตุ้ยก็ว่าพี่
<laughs> บ่ตุ้ยบ่พี่พอส่ำนี้บ่
นั่นแหละเขาดอยว่ายังไงกินน้อยมันจะสิตุ้ยเขาดอย
เอ อ เออเอากินกิน เอาพี่น้องก็สิได้ขอจบคลิปก่อนบัดนี้ทักหาแม่น้องมวยเพิ่นก่อนมีเวียกกับเพิ่น
โดย
อ่ะสบายดีละ
สบายดี
โดย เอาพี่น้องเอ้ยถือว่าข้างในก็ เรียบร้อยแล้วเนาะอ่าตอนนี้สร้างก็กำลังติด อ่าหน้าห้องน้ำให้ทางน้องสมโอ อ่าโอ้ส่วนสร้างรถเพิ่นก็ไปต่อเติมบ้านให้แม่น้องนิ่งพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแทงน้ำมาซั่นเนาะ เออ เอาจังไดคลิปนี้พ่อพี่น้องเอ้ยทางสนองก็สิได้ขอจบคลิปเนาะฝากพ่อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ทางสนองเด้อเพื่อมีกำลังใจสู้ต่อเนาะ เอาจังไดคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี